สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม มาติดตามรับชมแนวทางพ่อช่างคมเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ แต่ว่าพ่อช่างเพิ่นปล่อยเลขไปแล้วเนาะค่ะ แม่หมูจะพามาถามเบิ่งเนาะค่ะว่าพ่อช่างเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะ หรือว่าจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อช่างเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับ
เป็นจังใด ฝันดีบ่
ดีตลอด ฝันแต่คืนก่อน
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปนั่งเขียนเลขอยู่กลางเฮียนบ่าวเฒ่านี่
โอ้
บอกถูกว่าล่ะ
แต่ว่าตัวเลขบ่เห็นดอก เห็นแต่อันว่าไปนั่งเขียนเลขซื่อ
อ๋อ
บ่ฝันเลยเมื่อคืนเนี่ย
กับฝันเห็นตัวเลขมันบ่ค่อย
อาจจะนอน
ค่ะ อันนี้บ่ฝัน ฮู้แต่ว่าได้เขียน
ฮู้แต่ว่าได้เขียน
ค่ะ
มันก็ฝันดีนะเขาว่า
โอ้ ฝัน อุ้ย พ่อ ถ้าแม่นอัน มันบ่ไปกองอยู่ทางหน้า มันก็ถืกหมดเด้นั่น ศูนย์ไปอยู่ทางหน้าเนาะ คันลองอัน จับศูนย์มาไว้ทางหลังมึงแล้วเนาะพ่อ มันเข้ามาหมดแล้วเด้นั่น
แต่ว่าเลขลาวคือสองมื้อซ้อน
สองมื้อซ้อนเลย 70 โอ้ย เมื่อคืนนี่จน เอามาอีกแล้วเลขพ่อช่าง 70 สนุกค่ะ
เออ เลขลาวก็มานำดีแท้
มันมาสวนเนาะพ่อเนาะ
ว่า
ค่ะ
มักเลขลาวว่าสิเฮ็ดเลขลาวว่าจักหน่อยนี่
อุ้ย เอาทั้งไทยทั้งลาวทั้งน้อยโลดพ่อซั่น คุณแม่บ่มานำบ่มื้อนี้
บ่ บัดสาบอะไรได้ยังไงมา
โอ้ สิสาบค่ะ โอ้ บ่าวเฒ่าเพิ่นเฮ็ดฮั้วต่อเนาะค่ะท่านผู้ชม พุ้นน่ะ ใกล้จะแล้วแล้วค่ะ ฝันแต่คืนก่อนติค่ะพ่อ
คืนก่อน
เอาคือว่าไปหาเอฟซีทางใดมาบางหนึ่งหั่น
โอ้ย เอฟซีในบ้านเอาเลขไปส่ง
โอ้ เลขไปส่ง เพิ่นก็ได้ให้ขนมมา นี่ค่ะ ขนม <laughs> ค่ะ
มันเอฟซีไกลดอก เอฟซีทางทางขี่ไกลมาเลยแวะเอาเลขส่ง
ค่ะ
ไปหาลอตเตอรี่
ค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ อยู่ไสค่ะพ่อ ตัวเลข
เพิ่นมักลอตเตอรี่ตัว
เพิ่นถูกบ่บัดนี้พ่อ เอฟซีทางนั้น
บ่ บ่ถูก สิไปถือก็ได้ ลอตเตอรี่อยู่ที่กระเป๋า
โอ้ ค่ะ
เองก็ 488
เอาหยังคือมาวางไว้นี่บาดนี่
ฮะ
คือมาวางไว้พี้บาดนี่
บ่ทันมีเวลาเขียน
โอ้ บ่ได้มีเวลาเขียน
บ่ โอ้ อันนี้มันเข้ามาในเฮียนกล่องเลย
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นจ้ะ เอาเขียนใส่นี่ก็ได้พ่อเนี่ย
เออ เขียนใส่มือเลยไว้
อันนี้งวดก่อนเนาะค่ะ งวดก่อนไม่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าวิ่ง 7 เข้าอยู่เนาะค่ะ เลขวิ่งบ่มีพลาดดอกค่ะ แต่ว่าจับคู่หลุดแหน่จักหน่อย <laughs> ค่ะ แต่ว่างวดนี้คิดว่าจังใดพ่องวดนี่
ปัง
งวดนี้
ผิดงวดหนึ่ง เข้างวดหนึ่งนี่อาจจะถูก
ค่ะ งวดนี้มั่นใจเลยแม่นบ่พ่อ
มั่นใจ จัดแล้วเด้
ค่ะ
จัดเมื่อวาน
จัดมื้อวานนี่
บอก โทรไปบอกน้องนะเมื่อคืน
ค่ะ น้องอยู่ไสพ่อ
บุรีรัมย์นี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ เอานี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่ คู่นี่แหละ
49 กับ 58 นี่บ่คะพ่อ
49 กับ 58 ที่เด่นคู่นี่แหละ
ค่ะ
เขียนตัวแล้ว แต่ว่าจัดเบิดแล้วเมื่อวาน
จ้ะ
แต่หนักสุดนี่บ้านเลขที่พี่บ่าวนี่แหละ
ค่ะ
ฝันว่าได้นั่งเขียนอยู่กลางเฮียน
โอ้ หนักสุดตัวนี้
นี่ละ
ค่ะ
ใส่แล้วเนี่ย
48 เป็นบ้านเลขที่ของบ่าวเฒ่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พ่อเพิ่นฝันว่าได้มาเขียนเลขอยู่บ้านบ่าวเฒ่า ค่ะ
เออ เพิ่นปล่อยเลขออกไป
โอ้ คืนที่ปล่อยเลขออกไป ค่ะ
ฝันว่าได้เขียนเลขกันอยู่บ้านบ่าวเฒ่า บ้านเลขที่เพิ่น 48
จ้ะ
ก็เลยคิดว่ามันอาจจะมางวดนี้
ค่ะ แต่ว่ากะมายากเนาะพ่อเนาะ มายากกะซ่างกะมาคือเก่า
มาคือเก่า
<laughs>
แล่นยาวเลยบ่ต้องตัดเลย
แต่ 73 ยังมายากยังมาได้
แม่นค่ะพ่อ มาเบิ้ลฮอตสอง ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ค่ะ
กองสลากจัดให้ 4884 ที่ว่านี่
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็คือหลุดเนาะพ่อเนาะ สู้กันใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
สู้ใหม่ เลขวิ่งบ่หลุดดอก เลขวิ่งนี่
ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งก็ยังแม่นคือเก่าเนาะค่ะ
เลขวิ่งนี่แน่นอน
สายรูดสายวิ่งไม่พลาดแน่นอนเนาะค่ะ มาตลอดคือเลขวิ่งเนาะค่ะ บางเทื่อก็จับคู่บ่ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อช่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ที่เพิ่นได้คิดคำนวณออกมาให้แม่นบ่พ่อ ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอค่ะ แนวทางของพ่อช่างคมเนาะค่ะ วิ่ง 4 กับ 5 เนาะค่ะ วิ่ง 4 กับ 5 เป็นชุดบนล่างเนาะค่ะ แต่ว่าเน้นที่ 4 จับคู่ให้ มีอยู่สี่คู่เนาะค่ะ สี่คู่ 49 59 48 58 เนาะค่ะ เน้น 49 กับ 48 โอ้ กับ 58 เนาะค่ะ แต่ว่าชอบส่วนตัวเนาะค่ะ ชอบ 48 เป็นบ้านเลขที่ของบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อช่างเพิ่นฝันว่าได้มาเขียนเลขอยู่บ้านบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ แต่ว่าแนวทางของพ่อช่างนี่ จะบ่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็บ่มีเพิ่ม แล้วก็บ่มีลด มีแต่จะย้ำให้แม่นบ่พ่อ ค่ะ ฝันดีแฮงย้ำลงแฮง
เอ้ย คืองวดวันนี้
ค่ะ แต่ว่าบางนึงก็มั่นใจเด้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
ผู้ใดก็บ่คิดว่าจะนี่ เอฟซีก็ฝันแต่เกี่ยวพ่อ เกี่ยวพ่อเนาะ ค่ะ ฝันดีทุกคน บ่คิดว่าจะเป็น 73 เนาะพ่อเนาะ ค่ะ
แต่ว่าลาวสองเทื่อได้ลาวเนาะ
แม่น ลาวสองเทื่อ 70 เมื่อคืนนี่ก็ 07 ค่ะ
07 ล่าง
07 ล่าง แม่นค่ะ
แต่ว่ามีแต่ศูนย์กองอยู่นี่แหม เบิ่งเทศพอดีเบิ่งอันคำนวณเลขแล้ว
ค่ะ
คำนวณผิดไม่ผิด ก็เลยเบิ่งเลขลาวเลย
<laughs> คำนวณเบิ่งคักแล้วแม่นบ่พ่อ
คักแล้ว ถูกแล้ว
มั่นใจแม่นบ่พ่อ
ใจแล้ว
ค่ะ เอาย้ำให้เอฟซีเพิ่นนะค่ะ มั่นใจส่ำใด
งวดนี้ปังแน่นอน เพราะว่า ค่ะ ได้ผิดงวดหนึ่ง ถ้าสามงวดบ่เข้าจังว่ากันใหม่
ค่ะ ที่แน่ๆ มันจะเข้างวดเว้นงวด
ครับผม
ลางเทื่อก็สองงวด เว้นงวดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ พ่อเพิ่นก็ว่าพ่อมั่นใจเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้ ค่ะ เอา พ่อเพชรก็มาแล้วพุ่น ค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจออีกทีหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม แนวทางของพ่อช่างคมเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 2566 ค่ะ เป็นชุดบนล่างเนาะค่ะ วิ่ง 4 กับ 5 เนาะค่ะ เน้นที่ 4 จับคู่ให้ 49 59 48 58 ค่ะ กลับตัวไว้นำเนาะค่ะ พ่อช่างเพิ่นหนัก เพิ่นเน้นให้เนาะค่ะ เน้นที่ 49 กับ 58 แล้วก็ชอบหนักสุดๆ ส่วนตัวคือ 48 เนาะค่ะ เพราะว่าพ่อช่างคมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้มาเขียนเลขอยู่บ้านบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ขอบคุณพ่อช่างเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ